สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำเต้าหู้ผัดพริกแกง ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆค่ะ วัตถุดิบมีเพียง 4 อย่างตามนี้นะคะ เรามาเริ่มกันด้วยหั่นถั่วฝักยาว แม่บ้านจะหั่นความยาวประมาณนี้ค่ะ เต้าหู้แข็งค่ะใช้ 1 แผ่น ตัดแบ่งเป็น 3 ส่วนได้แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม่บ้านจะหั่นอีกทีนะคะ ให้ชิ้นเล็กลง เวลาทอดความร้อนจะได้ทั่วถึงกรอบอร่อยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกเอาก้านออกค่ะ ก้านแข็งๆ แต่ถ้าใบอ่อนก้านไม่แข็งก็ไม่ต้องฉีกค่ะ แม่บ้านใช้ 3 ใบนะคะ ใบใหญ่ๆ หั่นฝอยเท่าที่จะฝอยได้นะคะ แม่บ้านได้ฝอยประมาณนี้ค่ะ นำเต้าหู้ลงทอดค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงค่ะ พอเขาเริ่มเซตตัวเราก็คนๆให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ได้สีเหลืองตามที่เราชอบก็ตักขึ้นค่ะ แม่บ้านได้ประมาณนี้ค่ะ ใครชอบกรอบก็ทอดต่อได้ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่พริกแกงตามลงไป ผัดให้หอมเลยค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะไม่ให้เขาไหม้นะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ แม่บ้านทำเองนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ชิมรสดูตามชอบค่ะ รสชาติก็จะออกอารมณ์คล้ายๆผัดพริกแกงปลาดุกนะคะ จะออกรสหวานนิดนึงแม่บ้านขอเติมน้ำตาลสักหน่อยค่ะ ปรุงรสได้ที่เราก็ใส่เต้าหู้ที่ทอดลงไป ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ผัดให้เข้ากันดีค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปิดไฟค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่าย ไม่ยุ่งยากค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ